ค่ะพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณตาเลี้ยงวัวนะคะ เข้าเจ็ดสามพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าคุณตาเลี้ยงวัวเพิ่นฝันต่องวดแล้วนะคะ พี่น้องเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังนำกันนะคะ ว่าคุณตาเลี้ยงวัวเพิ่นฝันต่องวดเพิ่นได้ตัวใด ก่อนอื่นก็ซอยเป็นกำลังแรงใจนะคะ พี่น้อง ซอยกดไลค์ซอยกดแชร์ให้เจตังคนผู้ไทยเจตังพารวยนำในเด้อค่ะพี่น้อง ไปพี่น้องไปติดตามรับชมรับฟังในคลิปนำกันเลยนะคะ ว่างวดนี้คุณตาเลี้ยงวัวเพิ่นฝันแล้วได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ
เอฟซีสวัสดีคร
ทองมีสามดาวก็ตั้งสักัล่าอยู่ครับกล้อง
บ มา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 
กราบสวัสดีครับ คุณตากราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณตาเลี้ยงวัว
ครับสวัสดีครับ
คุณตาเลี้ยงวัวเนาะ
สวัสดีครับ
ครับผม
งวดที่ผ่านมาก็สามเจ็ดมาตรงๆเอามาเต็มๆครับท่านผู้ชม
มาเต็มเต็มครับนี่เอฟ
เนาะ
ซี มาเลยครับ
มาเต็มๆมันนี่ก็เลยต้องมาติดตามเอาไปฝากพี่ต่อน้องอีก ได้ฝันหรือยังล่ะตา
ครับมาสิครับ
ฝันว่าพระนายเที่ยง
ฝันตรงงวดเลยแม่นบ่
ฝันขอนสีแจ้งไว้
ก่อนสิแจ้งอ๋อ
ขอนสีแจ้ง ฝันว่าอะไรไปเลี้ยงงัว
ฝันว่าได้ไปเลี้ยงงัว
ฝันว่าอะไรไปเลี้ยงงัวเอากระสอบหญ้าไปเกี่ยวหญ้าน้ำสนะ
อืมครับผม
เออพอดีฝันนอกก็เลย ลงไปเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวเนี่ยเอากระสอบไปน้ำ ก็เลยผูกงัวไว้ ก็เลยเกี่ยวหญ้าคือวานแหละ
ครับ
เกี่ยวเต็มกระสอบเลยก็เลยขึ้นมา
มันก็เป็นปกติของเฮาไปเลี้ยงงัวเฮาก็ต้องเกี่ยวหญ้าเวลาล่ามงัวไปก็มาเกี่ยวหญ้า
แม่นแม่น แม่นในความฝันนั่นแหละว่าเออ
อืม ครับผม
มาเที่ยวนี่ก็เลยมานั่งเศร้าเมื่อยเนาะมานั่งกินน้ำเอาน้ำไปน้ำนั่งกินน้ำอยู่ห้องใหม่บอกไงตัวก็เลยนอนหลับไปเป็นเครื่องข้างแบบนึงนี่นะ ในความฝันน่ะ
ไปนอนอยู่ใต้ต้นไม้
เออเออก็เลยหูเมื่อขึ้นมาโอ้ ฝันตัวนี้ว่ะ
อื
เออ
ม
มาเที่ยวนี่ก็เลย เถิงติด เห็นผู้เฒ่ายัง ง่วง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 ขึ้นมาว่าจ้ะ ผู้เฒ่านี่สิไปใส่นอนนี่ว่ะ ตัวก็นั่งแนมเบิ่งอยู่
ครับ
มาเที่ยวนี่ก็เลยย่างเขามาหาพ่อใหญ่เลย มาหาโฮมน่ะนะ
อย่างเขามาหาคมที่คุณตา
พ่อใหญ่ ที่พ่อใหญ่นั่งอยู่นั่นละ
อืม
เออ ตัวเลยเอิ้นถาม สิไปใส่หรอพ่อใหญ่ตัวว่า
ครับ
โอ้เห็นเจ้าเกี่ยวหญ้าอยู่นี่เห็นเจ้านั่งเศร้ามีแห้งพ่อใหญ่ก็เลยสิมาเล่นน้ำแล้วว่า
อืม
เออ บ้านนี้ตัวคิดเบิ่งเบิ่งแน่เบิ่งล่า ว่าเท่านี่ว่าเคยบอกเด้กู คิดว่านั่นนะ
ครับ
พ่อใหญ่ตัวเลยว่า เจ้านี่ว่าบอกเด็กข่อยอันสามเจ็ด ก็ข่อยนี่แหละเราอ่ะ
<laughs>
จังว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่ถามนะมัน
บังเอิญมาเจอพอดี
เจอพอดีพ่อใหญ่เนี่ยเบิ่งเฒ่าห้านี่ตัวนี่ว่า
<laughs>
ถือว่าอะไรเลขแล้วว่ะ
ครับ
เฮ้ยก็ถือแล้วเว้ยตัวแต่ว่าหันว่าได้หลายเลยตัวไหลแน่อยู่หรอก
อืม ครับ
เออบาดนี้ข่อยสิบอกเจ้าอีกแต่ว่ามีแนวเด็ดเปลี่ยนก็ข่อยได้แล้วว่ะ
เพิ่นว่า
เพิ่นว่า
เพิ่นอยากได้อีหยังล่ะคุณตา
เพิ่นอยากได้บ้านเพิ่นว่า
อยากได้เฮือน
อยากได้เฮือน
ว้ายบ่มีสิบ่เฮือนเจ้าของ
จักเด้โตเพิ่นได้ว่าห้วย อยู่จังได๋บ่มีบ้านมีเฮือนบ่ตัว
ครับ
มีอยู่ลมพัดมันมันเพ่แล้วว่า
เพิ่นว่า
เออ เออไปสอบให้แน่เด้อแล้วว่าคันถือเลขข่อยสิบอกเจ้าอีกแล้วว่า
อืม อืม
เออตัวไรล่ะพ่อใหญ่ เก้าหนึ่งหนึ่งแล้วว่า
เก้าหนึ่งหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่ง
ว้ายเลขตองบ่ออกโดนอะไรครับท่านผู้ชม
เก้าหนึ่งหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่งแล้วว่าจังซี่
แมน
คันถือแล้วก็
อย่าลืมเด้
มาเฮ็ดเฮือนให้ข่อยนี่เด้อแล้วว่า
สงสัยเป็นสารเพิ่นเพเนาะครับพ่อเทือง
เฮือนข่อยมันเพ่ลมพัดแล้วว่า
อย่านย่านแมน
ครับ
พ่อใหญ่ได้ เท่าละละประมาณเจ็ดสิบเลยแปดสิบละละ
ครับ
แต่หากยังแข็งแรงอยู่
อืม
บาทนี่ก็เลยว่าคุยกันไปอีกอยู่กับไผล่ะพ่อใหญ่ โยอยู่กับแม่ใหญ่นั่นน่ะแล้วว่าแม่ใหญ่ก็แม่ใหญ่ตาบอดแล้วว่า
อืม
แล้วว่าจังซี่ได้
ครับ
เราอยู่สองคนแล้วว่า กับแม่ใหญ่เรานั่นว่า จังซี่แล้วว่า
ครับ
โอ้ยจะมันอยากเที่ยวมากหลายแล้วว่า
เพิ่นว่า
แม่ใหญ่นั่นว่า
โอ้ยคุณยาย
คันเจ้าเออคันคันคันเจ้าเขาไปในบ้านซื้อหมากไม่ค่อยเที่ยวในเด้อแล้วว่าเออ
อืม
จักแปดสิบเก้าสิบบาทแล้วว่า แล้วว่าจังซี่ให้
ครับ
เราเราเราบอกผัวเรานั่นนะ
ครับผม
เราเราคุยกันก็สิไปเที่ยวหมากก่อน โอ้ก็สิไปซื้อหมากก่อนแล้วว่าจังสิหาพ่อใหญ่นั่นว่า
ครับ
แล้วก็เลยลุกไปอย่าลืมเด้อแล้วว่า ลืมอีหยังเราพ่อใหญ่
อืม
เนี่ยตัวเบากันนั่นจี้แล้วว่าเก้าหนึ่งหนึ่งคันถือแล้วก็ มาเฮ็ดเฮือนนี่ข่อยแน่แล้วว่า
อื
ข่อยบ่มีบ่อนสิอยู่เลยเดี๋ยวนี้แล้วว่า
ม ครับ
อยู่สองคน เฒ่าๆแล้วว่าแต่
ปัญหายามสิไปก็ยังสั่งอีกอยู่เนาะ
ยังยังยังสั่งอีกอยู่
ยังมาย้ำอีกอยู่
เออ ว่าเที่ยวนี้พ่อใหญ่ก็เลยว่า
เออ
อ้ามันสิแม่นบ่ อันเก่าหนึ่งหนึ่งนี่คือว่า
<laughs>
มีผู้ใหม่อีกเลยนี่มามาต่อกันหั่นล่ะ
ครับ
เออคนผู้นี้ผู้ขุดกับผู้อยู่ ผู้หญิง
ผู้หญิง
สองคน
ไปคุกกับปู
เออช่วงเดียวกันหั่นล่ะพ่อใหญ่ก็นั่งอยู่ห้องเก่านั่นล่ะ
ครับ
บาดนี้มันก็ขึ้นมาเว้ยมาหาพ่อใหญ่ อันคนขุดกับปูอยู่ตรงนั่นนะ
ครับ
เออในคืนเดียวในในช่วงนั่นล่ะ
อืม
บาดนี้ขอกินน้ำแม่พ่อใหญ่มันว่า
เพิ่นว่า
เออ ขอกินน้ำแม่พ่อใหญ่ห่วย น้ำกูบ่ได้เอามาเว้ยตัวเลยว่าซั่น เออ
อืม
ก็คนบ่แก่หรอก คนประมาณจักเข้าสี่สิบสี่ห้าสิบนี่ละ
สี่สิบกว่าปีหาสิเข้าห้าสิบ
เออ กูบ่ได้เอามาแล้วว่า
ครับ
โอ้ยขี่ทีได้เด้อแล้วว่า เรียนนั่นนะว่า
<laughs> มาว่าเฮากี่ที่อีก
มันนั่นว่าจังซี่จะขี่ทีได้เด้อแล้วว่า
<laughs> กี่ที่กี่ที่เนี่ยเอาไปเอามาเนาะ
คันนี้ เออได้ตัวดีมาอยู่ได้เกี่ยวนี่
เพิ่นว่า
มันว่า
ว้าย
ตัวดีอีหยังน่ะนะ แล้วอีหยังนี่กบเลยเขียดสมองตัวเลยว่าตัวเลยย้อนไปนะ
ครับ
เออก็เด็กคักๆนี่แหละแล้วว่า
เพิ่นว่า
เออมันบอกกูได้เป็นหยัง มันบ่บอกหรอกเราว่าคนขี่ทีมันว่า โอ้ยกูก็บ่ได้มาอีดีเนาะอีหลาเลยว่าแต่กูก็ยังสิเขาไม่กินในบ้าน
<laughs> อืม ครับ
บอกพ่อใหญ่นี่เป็นหยัง บอกก็บอกเก้าสามมันว่า
อ๋อ
หันหลังกลับไปเลย
น้ำก็บ่น้ำก็บ่ได้กิน
เออ น้ำก็บ่ได้กินก็เว้ากันซ้ำนั้นมันก็หายย่างลงทงเลย
เออ
พ่อใหญ่ก็ได้ได้กระสอบหญ้าแบกขึ้นเมื่อ
อืม
ก็พอดีหูเมื่อขึ้นมาสนะ
เก้าสาม
เก้าสามอีนี่ได้
อ
อยู่ในท้องหื
เอา
ม
น้าทงเดียวกันนั่นล่ะเก้าสาม
เก้าสามเก้าสาม
อืม
คนบ่ทันเฒ่าหรอก
ครับ
ก็ประมาณสี่ห้าสิบปีเนี่ยเล็กน้อย
ครับผม
มันมันมันมาขอกินน้ำ
ครับ
ที่แรกตัวนั้นว่ามันผู้ใดก็มาไก่ไก่แล้วมันมาขอกินน้ำน้ำนะมันมาขุดกบขุดกระปู
อืม
ครับเอากันแปดศูนย์กับเก้าศูนย์ไว้นำเนาะครับเนาะเงินซื้อมาครับ
โอ้
เงินซื้อหมาก
เงินเงินย่ายตาบอดฝากผัวไปซื้อมา
ครับ
เก้าสิบกว่าบาท
อืม
ครับ
เก้าสิบสามบาทบอกนี่เท่าไหร่
ใช่ตัวไหนเลย
แปดศูนย์กับเก้าศูนย์
เออจะแปดสิบเก้าสิบแล้วว่ะ
ครับ
ครับ แต่ว่าเลขคุณตาที่เพิ่นเคยบอกสามเจ็ดนั่นเพิ่นบอกเก้าหนึ่งหนึ่งแม่นบอกครับคุณตา
เก้าเท่าไหร่ล่ะพ่อใหญ่ก็จือว่าไหน
เก้าหนึ่งหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่งโอ้โอ้ตัวนี้ตัวบางหันบ่
อืม แม่นครับ
มาหันนะครับเก้าหนึ่งหนึ่ง
โอ้บางหันเพิ่นบอกเก้าหนึ่งหนึ่งแล้ว
ย่ำสิไปก็ยังสั่งไว้อีกอยู่อย่าลืมเด้อ
แม่อย่าลืมเด้อแล้วว่ะเก้าหนึ่งหนึ่งแล้วว่ะ
อืมครับผม
พ่อใหญ่ก็เลยอันนั้นอยู่ว่าอีหยังอย่าลืมอีหยังเก้าหนึ่งหนึ่งแล้วว่ะ
อืม ครับผม
ถือเดียวไปเฮ็ดงานในงานมันเทอยู่แล้วว่ะ
อืม
ครับ
ถือเดียวไปเฮ็ดงานในงานมันเทอยู่แล้วว่ะ
อืม
ครับ
แล้วว่าจังซี่
ก็บ่แน่เนาะบ่าวแอมเนาะเพิ่นอยากได้เฮือนได้ซ่านเพิ่นมีหม่องอยู่เนาะเพิ่นอาจจะมาให้อีกสามตัวตรงๆก็ได้ได้งวดนี้เนาะ
ครับ ครับแม่นครับ
อืม
อ่ะ
หาให้มีของเฮาเขียนไว้ล่ะครับผมให้คุณตายกเอาให้พี่ให้น้องได้แคปหน้าจอไว้เบิ่งเนี่ยเพราะมันเหลืออยู่หลายมื้อ
ครับ
มันเป็นความฝันต่อวีคต่องวดเนาะครับผมเนาะเก้าหนึ่งหนึ่งเป็นคุณตาที่เพิ่นมาบอกงวดที่ผ่านมาครับบอกสามเจ็ดเนาะเก้าสามนี่เป็นที่เป็นผีเป็นยิ่งล่ะเพราะว่าคันคนบอกคุณหน้าคุณตาก็ส่วนมากก็จะเป็นผีมาบอกมาขอกินน้ำบ่ได้กินดอกแต่ว่าเพิ่นก็บอกเก้าสามแปดศูนย์กับเก้าศูนย์มาใส่แปดศูนย์เก้าศูนย์นี่เพราะว่าคุณตาน่ะว่าเมียเพิ่นนั่นโอ้เมียเมียคุณตาที่บอกเก้าหนึ่งหนึ่งนี่เพิ่นบอกว่าให้ไปซื้อหมากแปดสิบเก้าสิบแอดมินเฮาก็เลยเขียนกันไว้ให้นำบ่มักก็บ่เอาก็บ่เป็นหยังเนาะใบแอมเนาะเอาแต่ตัวเจ้าของมักเก้าหนึ่งหนึ่งหรือว่าเก้าสามครับผมก็ตัดเลนเอาเก้าหนึ่งหนึ่งก็ได้เนาะ
ครับผมแม่นครับ ครับ
อ่ะครับผมให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานเด้อ
สำหรับท่านใดที่เขามาติดตามรับชมในคลิปนี้นะคะ อย่าฟ้าวไปใส่ มื้อนี้แอดมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ค่ะ ของดีก็คือของดีจากหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะท่านผู้ชม มื้อนี้แอดก็มีแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะคะสำหรับท่านใดนะคะ ยังบ่มีดวงยังบ่มีโชคนะคะ การงานการเงินค้าขายยังบ่ร่ำรวยนะคะท่านผู้ชมสนใจอยากจะบูชานะคะ ก็สามารถทักแชทแอดไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมนำกันนะคะ ว่าของดีที่แอดมาฝากพี่น้องเป็นอิหยังค่ะ ไปพี่น้องไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเลยนะคะ
นะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจากที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะอ่าสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ